ครับผมสวัสดีครับ ขออนุญาตรีวิวนะฮะ อีซู ดีแมก ไฮเลนเดอร์ ปี สองพันเจ็ด เครื่อง สองจุดห้า อินเตอร์คูลเลอร์นะครับผม ดูสภาพสีโดยรวมภายนอกคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะ ตอนนี้เป็นไฟซีนอนแล้วนะฮะ รถสวย อ่ายางดีสี่เส้น มันลงบันไดครบฮะ ไม่มีแตกหักนะฮะ โดยรวมทั้งคันถือว่าสวยแล้วนะคันนี้ รอยติ๊กเกอร์เดิมนะฮะ ฝาท้ายเดิมฮะ ติ๊กเกอร์จากศูนย์นะ บ้านมือเดียวนะฮะ สวยนะครับ ท้ายสวยมาก เชสโซเชสซีด้านล่างสวยงามนะฮะ รถแห้งๆเลย นี่ดูภายในกันครับผม ดูภายในครับ ตอนนี้ต้องแจรีโมทนะครับผม อ่า ตัวกระจกไฟฟ้าใช้งานดีทั้งสองบานนะ ซ้ายขวาขึ้นลงปกตินะฮะ ระบบไฟฟ้า เพลงดังแอร์เย็นฮะ เบาะก็มีเดิม ห้องโดยสารสวยฮะ หลังคงหลังคาสวย ตอนนี้ในตัวไม้ฟาดแล้วนะครับผม ระบบไฟขึ้นหมดนะฮะ ไม้สองแสนสองหมื่นห้าพันนะ คอนโทรลคอนโทรลไม่มีแตกร้าวนะ ขึ้นสวย หานี่ดูห้องเครื่องกันครับ มาครับผมดูห้องเครื่องครับผม ฝากระโปรงเดิมนะฮะ น็อตไม่ขยับนะฮะ เบรก เอ บี เอส นะครับผม แก้มเดิมสวยงาม เพจเดิมฮะ เครื่องดีแห้งๆฮะ เครื่องดีเครื่องแห้งเครื่องเนียนนะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ ฟังเสียงเครื่องครับผม มีเสียงแพรพานดังนิดหน่อยนะ น้ำไม่ดันนะ โอเคครับ ตามนี้ครับ สนใจทักมานะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ